ข้ามไปที่บันเทิงฝั่งเกาหลีใต้กันบ้างดีกว่านะคะ กับประเด็นที่ชาว BLINK ทั่วโลกเนี่ยรอคำตอบกันอยู่ค่ะ เรื่องการต่อสัญญาของสี่สาว BLACKPINK กับค่าย YG ค่ะ จบลงเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเวิลด์ทัวร์ Born Pink ของสี่สาว BLACKPINK ขณะเดียวกันเหล่า BLINK ทั่วโลกก็ยังรอฟังคำตอบนะคะ เรื่องการต่อสัญญาของทั้งสี่สาวกับค่าย YG Entertainment ว่าจะจบลงยังไงค่ะ โดยสื่อของเกาหลีใต้ได้มีการรายงานข่าวว่าโรเซ่ได้ต่อสัญญากับ YG แล้วนะคะ ส่วนเจนนี่ จีซู และลิซ่าจะย้ายไปค่ายอื่นที่ไม่ใช่ YG แต่ว่ายังมีการเจรจากันถึงการทำกิจกรรมในนามของ BLACKPINK ค่ะ ด้าน YG Entertainment ก็ออกมาตอบประเด็นนี้นะคะ บอกว่าการต่อสัญญาของ BLACKPINK ยังไม่ได้รับการยืนยัน และอยู่ระหว่างการเจรจาค่ะ